Welcome BACK to Channel 2026 ถ้าพูดถึงรถยนต์ที่รวมความสปอร์ตความหรูหรา และความล้ำสมัยไว้ในคันเดียวหลายคนต้องนึกถึง BMW X6 และวันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับโฉมใหม่ล่าสุดของปี 2026 ที่เรียกได้ว่า หล่อขึ้นแรงขึ้น และล้ำกว่าเดิม จนสายตาทุกคู่ต้องหันมามองอย่างแน่นอน BMW X6 2026 มาพร้อมดีไซน์ที่ดุดัน และมีเอกลักษณ์มากกว่าเดิมเส้นสายตัวถังถูกออกแบบ ให้เฉียบคมขึ้นไฟหน้าแบบใหม่ ที่บางเฉียบ ใช้เทคโนโลยี Matrix LED พร้อมไฟ Daytime Running และทรงสปอร์ตและกระจังหน้าไต่คู่ขนาดใหญ่ ที่สามารถเรืองแสงได้ในตอนกลางคืนเพิ่มความโดดเด่นไม่ว่าจะจอดนิ่ง หรือขับผ่านไปอย่างรวดเร็ว ด้านข้างตัวรถยังคงรักษาสไตล์คูป SUV ที่เป็นเอกลักษณ์ของ X6 ไว้อย่างครบถ้วน เส้นหลังคาที่ลาดทะเลงอย่างสง่างาม ไปจนถึงด้านท้ายเพิ่มความรู้สึกพรีเมียม และสปอร์ตในเวลาเดียวกันล้ออัลลอยขนาด 21 นิ้วดีไซน์ใหม่ ให้ความรู้สึกแข็งแกร่ง และมีชุดแต่ง M Sport ที่ช่วยเพิ่มความดุดันในทุกมุมมอง ส่วนด้านท้ายต้องบอกเลยว่า BMW ทำการบ้านมาดีมาก ไฟท้ายเลดทรงใหม่ แบบเส้นต่อเนื่อง เต็มแนวกว้างเพิ่มความหรูและล้ำ ในสไตล์ยุโรปกันชนหลังดีไซน์ใหม่ พร้อมปลายท่อไอเสียคู่ที่ดูสปอร์ตและหรูในเวลาเดียวกัน เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในคุณจะได้สัมผัสกับความหรูที่แทบไม่อยากเชื่อว่านี่คือรถ SUV เพราะทุกอย่างดูละเอียด และพรีเมียมสุดๆ วัสดุภายในใช้หนังแท้คุณภาพสูงเดินตะเข็บ ด้วยความประณีตแผงคอนโซลกลางออกแบบใหม่หมดเน้นความเรียบหรูและล้ำสมัยหน้าจอแบบโค้ง Curved Display รวมทั้งจอผู้ขับและจอกลางเข้าด้วยกันขนาดใหญ่กว่า 14 นิ้วแสดงผลคมชัดด้วย ระบบไฟเร็ว 9 รุ่นใหม่ล่าสุด รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย ระบบไฟ Ambient Light ภายในห้องโดยสาร สามารถเปลี่ยนได้หลายสีสร้างบรรยากาศสุดพรีเมียมทุกครั้งที่ขับขี่พวงมาลัยทรงสปอร์ตจับถนัดมือพร้อมระบบควบคุมต่างๆ ที่ใช้งานง่าย และตอบสนองไวเบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อมระบบจำตำแหน่ง และแน่นอนมีฟังก์ชันระบายอากาศและอุ่นเบาะครบ นั่งแถวหลังยังคงกว้างขวางรองรับการเดินทางไกลได้อย่างสบายระบบเสียงรอบทิศทาง จาก Harman Kardon ให้พลังเสียงสมจริงแบบโรงภาพยนตร์พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังกว้างขวางเปิดปิดด้วยไฟฟ้าแบบไม่ต้องใช้มือเพียงแค่ขยับเท้าใต้กันชน ในด้านสมรรถนะ BMW X6 2026 มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซิน และดีเซลเทอร์รวมถึงระบบ Plug-in Hybrid รุ่นใหม่ ที่ให้พละกำลังสูงสุดกว่า 380 แรงม้า พร้อมเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด Steptronic ที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและแม่นยำขับเคลื่อน 4 ล้อ xDrive ที่ขึ้นชื่อเรื่องความมั่นคง และการยึดเกาะถนน อัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ที่ประมาณ 5 วินาทีเท่านั้น ซึ่งถือว่าแรงมากสำหรับรถ SUV ขนาดใหญ่แบบนี้แต่ยังคงรักษาความนุ่มนวลและความเงียบในห้องโดยสารได้อย่างยอดเยี่ยมระบบการสะเทือนปรับอัตโนมัติตามสภาพถนนช่วยให้ทั้งผู้ขับและผู้โดยสารรู้สึกมั่นใจทุกเส้นทาง ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย BMW ก็จะเต็มเช่นเคยทั้งระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบเตือนมุมอับสายตาระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน และระบบช่วยขับในเมืองที่สามารถเบรก และเร่งตามรถข้างหน้าได้อย่างอัตโนมัติ นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยจอดอัจฉริยะที่สามารถถอยเข้าซองเองได้ โดยไม่ต้องจับพวงมาลัยเลย ส่วนราคาคาดการณ์ของ BMW X6 2026 ในประเทศไทย อาจเริ่มต้นที่ประมาณ 6.5 ล้านบาทสำหรับรุ่นพื้นฐานและอาจแตะถึง 8 ล้านบาทสำหรับรุ่น M60i ซึ่งเน้นความแรงแบบเต็มขั้น เรียกได้ว่า BMW X6 2026 คือ SUV คูปที่รวมความหอรอ